คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนเขาทำอย่างไรจึงยิ่งแก่ยิ่งแกร่งและแข็ง แรงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ <laughs> จะบอกให้
เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย พอพี่ร้องเพลงว่าแก่ หน่อยแน่หาว่าพี่สิ้นชายพี่ล้อเล่นหลอกเนื้อเย็นของพี่อย่าใจเสาะนักสีหยุดเสียทีอย่าร้องไห้ คนอย่างพี่หรือจะสิ้นความหมายต่อให้ปีปร้อยใบพี่ก็ยังเตะดังปัง
ไปเยี่ยมเทศบาลตำบลเขาพระงามที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อวันก่อน เจอกับผู้สูงอายุหลายท่านที่เราเห็นแล้วต้องทึ่งในการดำรงตนอยู่ได้อย่างสง่างามกับยุคโลกหมุนไวด้วยไอทีใบนี้เอาดูคุณป้าท่านนี้ก่อน ปั่นจักรยานทุกวัน แถมใจบุญชอบเอาอาหารไปเลี้ยงสุนัขจรจัดด้วย ทำพืชผักสวนครัว สวนไม้ผลอีกต่างหาก คุณยายนี่ คุยไปคุยมาไม่ธรรมดา ปั่นจักรยานวันละสิบห้าโลเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ สำคัญคือในใจเนี่ยเป็นคนที่มีใจบุญ เอาอาหารไปให้สุนัขจรจัดทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อสงสารสุนัขจรจัด
ค่ะ ทุกชนิดนะสัตว์แมวเมว
อืม เหรอ เหรอ
สงสารหมดค่ะ
ให้ที่ไหน
ที่เอ่อแถวตีนเขาพระงามเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะเชิงเขาพระพระงามเนี่ยค่ะ
ครับเชิงเขาพระงาม
ค่ะ
แล้วนี่ก็อบตเทศบาลตำบลเขาพระงามใช่ไหมครับดูฮะรูปทรงใหญ่ก็ยังแจ๋วอยู่เพราะว่าออกกำลังกายตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเออเนาะ
ค่ะ
จิตใจ งามตามชื่อเขาพระ
ค่ะ
<laughs> ได้อยู่อบตเขาพระงามจริงๆยายไม่ใช่คนเวียดนามนะฮะ
ไม่ใช่
วันนี้ใส่หมวกอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอกฮะเป็นคนไทยเป็นคนที่นี่เป็นคนของเทศบาลตำบล
ค่ะ ค่ะเอ่อเขาพระงามค่ะเทศ
มา แล้ววันนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
โอ้โหตาย <laughs> นึกว่าหกสิบ <laughs> เจ็ดสิบสี่แข็งแรงนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โอ้รักษาฟรีตอนนี้
ค่ะ
อ่าเนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรีที่รัฐได้มอบหมายให้จัดให้นะ
ค่ะ
ทั้งเทศบาลแล้วก็ องค์กรของรัฐทั่วไปที่เกี่ยวกับรักษาพยาบาลเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดครับขอบพระคุณมากนะยายนะ
ขอบคุณค่ะ
แปลกใจแท้ๆทำไมยิ่งแก่ผมก็ยิ่งหล่อ มันแปลกแท้น้องไม่รู้จะหล่อทำไมมากมาย
ต่อไปเป็นคุณลุงท่านนี้บ้าง ซึ่งน่าจะมีอายุมากที่สุดของที่นี่ ท่านใช้ชีวิตชีวีแบบไม่มีอับเฉา ลองฟังและชมกันดูขอรับ พอเหลือบมาทางนี้แปดสิบแล้วมั้งครับ
กว่าแล้วครับ
อุ้ย เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ดปี
<laughs>
วันที่ยี่สิบสองมิถุนาก็ได้อีกหนึ่งปี
แปดสิบสี่เหรอ
แปดสิบเจ็ดครับ
อุ้ยแปดสิบเจ็ด
ขณะนี้แปดเจ็ด
อ๋อหลงไหมครับ
ไม่หลงครับ
ไปบ้านถูกเนาะ
ทุยสบายมากกรุงเทพยังเดินทางถูกเลย
<laughs> ครับ
โอ้
ขอบพระคุณครับยายครับ ให้หนุนที่บ้านเหรอ โอ้ตายตายยาย ยายอุ้ย
ธรรมชาติไม่ไม่ต้องไปซื้อ
อ๋อ <laughs> คุณลุงหลับตาได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าผมจะให้พิสูจน์ว่านี่คืออะไรนะ
ครับ
รูปรสกลิ่นนะครับจากคนอายุ
ให้จับไหม
ไม่ต้อง <laughs> เอาดมฮะ อะไรครับ
เขาเรียกบักเมคนที่นี่ครับ แต่ ทั่วไปเขาเรียกขนุน
<laughs> ทำไมถึงไม่อ้วนครับคุณลุงครับ
ก็มันยุบลงเรื่อยเลยครับ
เหรอ
ครับ
อืมอืม
เมื่อก่อนตั้งหกเจ็ดสิบโลเดี๋ยวนี้เหลือสี่สิบกว่ากิโล
อ๋อ รักษาสุขภาพเนาะ
ครับ
อืม
เช้าก็ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังครับ
เจ็ดเท่าไหร่เจ็ดเก้า
แปดสิบเจ็ดครับ
หรือแปดสิบเจ็ดนะครับ
เกิดสองสี่เจ็ดสองครับ
อ๋อแม่ผม แม่ผมแปดสิบสี่หลงแล้วครับ
ผมไม่หลงครับ
จะ เหรอทำยังไงถึงไม่หลงครับมีสติยังไงดีฮะ
ก็ซื้อซื้อง่ายขายคล่องอยู่นั่นแหละครับห้าก็ห้าสิบก็สิบนี้ไม่ไม่ไม่หลง
อ๋อเหรอครับ
ครับ
พยายามใช้สมองคิดเรื่อยๆเนาะ
ครับครับครับ
คุณลุงชื่ออะไรนะฮะ
นายวิชัยครับชื่อเล่นว่านายเหนียม
อ๋อ ถ้าไม่หลงเนี่ยลูกหลานก็ไม่รังเกียจเนาะ
ไม่ไม่ครับคือคือไม่ให้ลูกหลานลำบากก็เสื้อผ้าซักเองครับ
โอ้ตายถึง
ฮะ
ครับครับครับ
ลูกลูกต้าเป็นข้าราชการหมดเราก็ต้องทำเอง
โอ้เลย
อ่าลูกต้าบอกพ่อเดี๋ยวใส่ถังซักบอกไม่เอาพ่อจะออกกำลังแขน
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงครับ
<laughs> เออเออ
ไปถามชาวบ้านได้เลย
เนาะ อืม
เขาบอกตาทำไมไม่ให้ลูกหลานซัก
อืม
ไม่เอาท่านต้องออกกำลังแขน
อ่า เหงาไหมครับ
ไม่เหงาครับ
อืมอืม
ลูกผมไม่สร้างความเหงาให้ผม
ครับ อ๋ออ๋อ
ตื่นเช้าปุ๊บ
อืม
กาแฟกาแฟไอ้พวกกับแกล้มกาแฟขนมปงขนมปังขนมครกเนี่ย
อืมอืม อ๋อ ดูแลตัวเองหมด
เขาจัดให้หมดนะ
อ๋อ
เช้าก็เสวยเลย
<laughs> นี่อยู่ด้วยความเป็นสุขเนาะ
<laughs> ครับ
ไม่ได้กังวลอะไรต่อไปลูกเต้าโตหมดแล้ว
ครับ ภรรยาหนีไปแล้ว
อ้าวทำไมฮะ
ไปแล้วไปบ้านเขา
ทำไม อ๋อ
กลับบ้านเก่า
<laughs> นี่
ก่อนภรรยาจะจากไปก็บอกพ่อมันอยู่ใกล้ๆฉันหน่อย
อืมอืมอืมคิดถึงสิ่งที่อยู่ด้วยกันร่วมใช้ชีวิตมานะ
กับ แม้แต่พ่อลูกสาวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พ่อไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
อายลูกมัน
เหรอ
เอาแล้วไม่อายจะเห็นกันทุกวัน
อืมอืม
เห็นตั้งแต่หนุ่มจนสาว
เออครับครับ
เห็นสาวจนเฒ่า
ครับครับ นี่
นี่นี่นี่เรื่องพูดความจริงครับพูดแล้วน้อยใจ
<laughs> อาใช่ใช่ใช่ความจริงนี่เป็นความผูกพันที่มีต่อกันกับคู่ชีวิตณวันนี้เหลือตัวคนเดียวก็ยังมีความสุขนะคะอ่า
ลูกหลาน ลูกหลาน
ไม่มีความวิตกกังวลอะไรต่อไปไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นก็
ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรทั้งสิ้นที่เรา
ตาเห็นชัดไหมตาตา
เห็นครับ
อืม
ถอดอ่านหนังสือได้เลยครับ
นี่ครับอาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำข้าวไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ฟันอาจจะเหลือไม่ครบไม่เป็นไร
อ๋อเหลือไม่กี่ซี่แล้วครับ
อ่าแล้วหูก็ได้ยินชัดเจน
ได้ยินครับหู
มาน้องมาอ้ายจะพาดูคนขยันแก่แล้วทำงานทุกวัน โอ้คนขยันฉันประทับใจ ทอคอลอท้ายแล้วครับ คนเราจะยิ่งแก่ยิ่งแกร่งได้ต้องมีหลักยึดหลักคิดและปรัชญาดำเนินชีวิตที่ดีถูกต้องความสุขสงบจึงจะบังเกิดแก่ตนเด้อ <laughs> สิบอกให้นี่นะครับสิ่งนี้รัฐบาลต้องการมากเลยเพราะว่าเราเผชิญภาวะผู้ชราล้นประเทศแต่ว่าคุณลุงท่านนี้ครับยิ่งแก่ยิ่งแกร่งนะอีกที
ยิ่ง ยิ่งแก่ยิ่งแกร่ง
<laughs>
โปรดปรานเถิดเนื้อกลอน รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไร พี่เป็นขุนศึกให้น้องเป็นม้าลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่ม
คำรณ หว่างหวังศรี อยากให้ผู้มีอายุและวัยชราทุกท่านยิ่งแก่ยิ่งแกร่งและแข็ง แรงตลอดตลอดตลอดไป
รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สามไว้น้องนอนกล้ำกลืน